กลับมาดูนี่ก่อน เฮ้ย เบิ่ง มันมาเฮ็ดหยังของมันอยู่อีกล่ะ โอ้ย กะย่างตามหาอยู่จนทั่ว ทำอะไร ไม่แอบนอนอีกแล้ว
ว่าไง
เอ้ย เราก็เดินตามหาว่าหายไปไหน มานอนอะไรตรงนี้
ก็นอนอาบแดดไง บนกองทรายนี่ไง
โอ้ย มันจะฟินไปละ ลุกลุก
ทำไมล่ะ
ไปดูปลา ดูปลาเขาเปล่า
ไปดูปลา
เออ ลุก
อ๋อ เราดักปลาไว้เหรอ
ใช่
เฮ้ย แล้วเนี่ย โอ้โห ดูบรรยากาศสิ เหมือนไง อยู่ทะเลเลยไหมล่ะ
โอ้ย
เหมือนอยู่ทะเลเลยไหม
ทะเลแสนแสบ
โอ้โห บรรยากาศออกจะดี
ใช่ไหม ไม่มีแดดด้วย ร่ม
ๆ ใช่ ทำไม ทำไมไหน
ไปดูปลา ลุก
ลุกเหรอ
เออ
โอ้ย กำลังนอน
เออ ไปดูก่อนแล้วค่อยกลับมานอน
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ป๊าด อะไรเนี่ย ดูสิ เหมือนรอยปลาไหลมานอนเลยอะ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น เฮ้ย เบิ่ง กลับมาดูนี่ก่อน อะไรของแกเนี่ย
โอ้
อะไรของแก ไหนแกนอนลงใหม่สิ แกนอนลงใหม่สิ
ยุบเลยเนาะ
ยุบเลย โอ้โห